สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้าเมื่อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่สิบสองเดือนสิบสอง สองห้าหกสี่มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่สิบสองเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่สิบเอ็ดกันก่อนเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานว่าจอยให้ตัวใดไปแน่จ้า หน่วยพิเศษจ้าจอยให้เด่น หกห้ารูดเนาะจ้าผลสรุปหน่วยพิเศษบนออกหนึ่งแปดเจ็ดแปดเจ็ดอันนี้จอยรูดไปเนาะจ้า หน่วยพิเศษสองตัวล่างออกสองหกสองหกหกสองจอยกระจอรูดไปเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าหกหนึ่งหกสอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกแปดหกสองสองหกจอยรูดไปเนาะจ้าเนาะจอยเข่าเด่นหกวิ่งรูดหกจ้าเอาสายรูดสายวิ่งของเฮาเข่าเนาะจ้าเนาะหน่วยพิเศษจ้าหน่วยปกติจอยให้เด่นเจ็ดหกรูดจ้าผลสรุปหน่วยปกติออกบนเก้าสองห้า สองห้าอันนี้จอยกระรูดไปเนาะจ้าเนาะ สองตัวล่างออกแปดเจ็ดแปดเจ็ดจอยเข้าตัวกลับจ้าแถมเป็นตัวเน้นด้วยจ้าเจ็ดแปดจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าเนาะเอามาตัวเน้นจ้าแปดเจ็ดล่างหน่วยปกติจ้า วี ไอ พี จ้าจอยให้เด่นสองหนึ่งรูดจ้าสามตัวบนออกศูนย์สองเจ็ด สองเจ็ดอันนี้จอยกระจอถึงสองแปดสองศูนย์สองสามสองหกจ้าพี่น้องจ้าสองเจ็ดจอยรูดไปเนาะจ้า จอยมาเข่าเด่นสองรูดสองจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาเนาะจ้าเนาะถ้ารูดวิ่งกับเข่าตรงๆเนาะจ้าเนาะสองเจ็ดจ้าสองตัวล่างสี่สามสี่สามรูดไปเนาะจ้าสรุปแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่สิบเอ็ดจอยเข่าน้อยเดียวแล้วจ้ะเนาะก็คือน้อยปกติจ้าแปดเจ็ดจอยเข้าตัวกับเจ็ดแปดจ้าแถมมาตัวเน้นด้วย แล้วก็มาเข้าน้อยพิเศษจ้ะน้อยพิเศษนี่จอยเข้า เด่นหกวิ่งรูดหกเนาะจ้าแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้าเด่นสองรูดสองจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเข้าเนาะจ้าเนาะถ้าเกิดว่ารูดไปวิ่งพร้อมกันสิเข้าเต็มเต็มสามน้อยจ้านี่ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าแนวทางมีเขามีรูดเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้าปรับปรุงกันไปจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่สิบสองเดือนสิบสอง นอยพิเศษจะให้เด่น ห้าจ้า ห้าแล้วก็สี่จ้า เด่นห้าสี่รูดจ้า น้อยปกติ สำหรับน้อยพิเศษกับน้อยปกติมือนี้จอยได้เด่นตัวเดียวกันจ้า เด่นห้ากับเด่นสี่ สามารถวิ่งร่วมกันได้เนาะจ้ะเนาะจอยสิจับคู่ออกมาให้เบิดเลยจ้าสามารถวิ่งร่วมกันได้จ้ะเพราะว่าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดตัวเดียวกันเนาะจ้าสำหรับน้อยพิเศษกับน้อยปกติจ้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า สี่เก้าจ้ะ น้อยปกติจ้าน้อยปกติก็หากับสี่เนาะจ้ะเนาะคู่เด่นห้าสี่จ้า ถ้ามักคู่เด่นก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเก้า สี่ศูนย์ สี่แปดอันนี้คือสี่หก สี่สามจ้า สี่สาม วี ไอ พี เด่น แปด แล้วก็เจ็ด วี ไอ พี แปดเจ็ดรูดจ้าคู่เด่นแปดเจ็ดเนาะจ้า แปดมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แล้วก็เจ็ดศูนย์จ้าเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้าตัวเน้นเจ็ดเก้าจ้า แปดสอง ห้าเก้า สี่แปด สี่เจ็ดจ้ะสี่เจ็ด แล้วก็ห้าสอง ก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขจ้าบางครั้งการสิเขามากบางครั้งการสิเขาหน่อยเขาบางรุดบางปะปนกันไปจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้าเขามาเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า